การแข่งขัน WRO ประจำปี 2024 มาในธีม Earth Arise โดยธีมของรุ่น Senior คือ Force of Nature และนี่คือสนามแข่งขันของรุ่น Senior
โดยภารกิจบนสนามประกอบด้วย ส่วนประกอบบ้าน ชิ้นส่วนซากปรักหักพัง แนวกั้น ท่อประปา อุปสรรค สะพาน ภารกิจท่อประปา อุปสรรค และสะพานจะถูกติดกับสนามแข่งขันด้วยเทปกาวสองหน้า นี่คือตัวอย่างการสุ่มวางภารกิจรุ่น Senior จะมีการสุ่มพื้นที่เริ่มต้นหนึ่งแห่งก่อนเริ่มซ้อมรอบแรกในวันแข่งขันเพียงครั้งเดียว ส่วนประกอบบ้านสีน้ำเงิน 4 ชิ้น และสีเขียว 4 ชิ้น จะถูกสุ่มไว้ในตำแหน่งที่แตกต่างกันบนสนามแข่งขัน โดยจะสุ่มวางส่วนประกอบบ้าน 2 ชิ้นที่ตำแหน่ง บนซ้าย บนขวา ล่างขวาของสนามแข่งขัน และพื้นที่วางด้านข้างของพื้นที่เริ่มต้นที่ถูกสุ่มในวันแข่งขัน
การทำภารกิจของหุ่นยนต์ อันดับแรก หุ่นยนต์จะต้องเริ่มต้นในพื้นที่เริ่มต้นที่ถูกสุ่มโดยสมบูรณ์ โดยมีขนาดไม่เกิน 25 x 25 x 25 เซนติเมตร
หุ่นยนต์จะต้องสร้างบ้านใหม่ หุ่นยนต์ควรช่วยสร้างบ้านโดยการวางส่วนประกอบบ้านบนพื้นที่สีต่างๆบนสนาม บ้านทุกสีสามารถมีได้สูงสุด 4 ชั้น กำจัดซากปรักหักพัง หุ่นยนต์ควรรวบรวมชิ้นส่วนซากปรักหักพังไปพื้นที่รวบรวมที่ด้านล่างซ้ายของสนามแข่งขัน หุ่นยนต์จะต้องซ่อมแซมท่อประปา จะได้รับคะแนนโบนัสจากการที่แนวกั้นในสนามแข่งขันไม่เคลื่อนที่หรือเสียหาย คะแนนรวมสูงสุด 145 คะแนน
ทีมผู้แข่งขันสามารถเลือกได้ว่าจะทำภารกิจใดก่อนหลังก็ได้
ในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนของแต่ละภารกิจจะมีคะแนนที่แตกต่างกันออกไป
และคำตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด
โดยทีมผู้เข้าแข่งขันสามารถเข้าไปที่ www.gammaco.co.th/wro เพื่อศึกษารายละเอียดการแข่งขันเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นกติกาทั่วไป กติกาประจำแต่ละรุ่น Q&A
หากท่านใดสนใจการแข่งขันนี้ และอยากลงทะเบียน สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ www.gammaco.co.th/wro และ Facebook Fanpage WRO Thailand Club
ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันในงานนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีและพบกันในงานหน้า
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด